เราถามอะไรหน่อยได้ปะ ทำไมเธอถึงช่วยเราตลอดเลยอะ
เราแค่ไม่ชอบเห็นใครโดนแกล้งอะ ก็แค่นั้นแหละ
หรือว่าเธอชอบเรา
พูดอะไรบ้าๆเดี๋ยวก็โดนหรอก
ไม่ต้องมาขู่เลย ถ้าเธอจะทำร้ายเราอะเธอทำไปนานแล้ว อ่ะอ่ะ ไม่ตอบก็ไม่เป็นไร
เธอทำให้เรานึกถึง ตอนที่เรามาอยู่ที่นี่แรกๆอะ
ยังไงอะ
เหมือนเราหลงทาง อยู่ในความมืด เรารู้นะ ว่ามันรู้สึกแย่แค่ไหนอะ ความรู้สึกที่ว่า ทำไมมันมีแต่คำถามว่า ทำไมต้องเป็นเรา ที่มาอยู่ที่นี่ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไม ต้องทิ้งเราไว้อยู่คนเดียว มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าการที่มีใครสักคน มาอยู่ข้างๆเราอ่ะ มันสำคัญแค่ไหน
งั้นกลับไปที่คำถามแรก เธอชอบเราหรือเปล่า?